คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับ WeekyChillyB เหมือนเดิม โอเค ก็อันนี้นะครับ เว็บที่ผมเล่นอยู่ประจำอ่าวันนี้ก็คงจะไม่พ้น พี จี เหมือนเดิม แต่ว่าหากใครอยากให้เล่นเกมไหนหรือว่าพูดคุยปรึกษาอะไรก็สามารถติดต่อได้ข้างล่างเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บแล้วก็ ไลน์แอดไว้ให้ข้างล่าง โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกมอะไรดี เอาเกมอะไรดี เอ่อ โอเค มาดูเกมนี้ดีกว่า อ่า มาลองดูเกมนี้กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงวันนี้ โอเค ไปอ่ะ โอเค อยู่กันหน้าเกม Gem Saviour Conquest Click Click อะไรสักอย่าง โอเค เริ่มมาเลย bet ห้านะครับ เช็คดูก่อนว่า bet ห้าเป็นยังไง การจ่าย แต่ยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่ว่าปรับใช้ เอาไปปรับใช้หรือว่าสงสัยตรง เฮ้ย สีเขียว เฮ้ย สีเขียวลงมาดิ เออ ลงมาสีเขียว เออ สวย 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 เฮ้ย นี่แค่ bet ห้านะ ใจเย็นดิ โอ้ย โอ้ย นี่แค่ โอ้ย รีบร้อน รีบร้อน ขึ้นเป็นสิบเลยแบบนี้ มาสวยเกิน ก็ใครอยากสอบถามเทคนิคหรือว่าการเล่นอะไรยังไงก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห เงียบเลยเว้ย พอเปลี่ยนเป็นเทอร์โบเงียบเลยเว้ย แสดงว่าไม่ชอบ แสดงว่าไม่ชอบเทอร์โบ ก็เหมือนเดิมเนาะ แบบไหนมันจ่ายดีก็ดูไปแต่เมื่อเมื่อกี้โอ้โห เริ่มดีนะ เริ่มมาดี แต่ตอนนี้เริ่มเงียบ เริ่มมาดีนะเมื่อกี้ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าฟรียากอยู่นะ เพราะเพราะแต่ละครั้งที่เล่นนี่คือกว่าจะเข้าฟรีนี่ บางครั้งก็ไม่เข้าเลย แต่พอเข้าทีนึงก็ โอ้โห ติดหนักเหมือนกันนะ เกมนี้บอกให้ เห็นสไตล์น่ารักน่ารักอย่างนี้ติดเป็นหมื่นนะ <laughs> แค่แบบ bet bet สิบ bet ห้าเนี่ย ผมติดวันเคยติดครั้งก็โอ้โห เป็นหมื่นอะตกใจเลยอะ เพราะว่าการคูณของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลา ติด มันแล้วมันชอบติดเรียง ติดแบบติดต่อติดเรียงไปเลยในฟรี สิบเออ สวย J Q ก็ได้ เออ สวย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  ได้ J ต่อ สวยเลยอย่างนี้ตัว A ตัว A ต่อด้วย โอ้โห อุ้ยดอกนี้ สองร้อย โอ้โห ต่ออีก ต่อดิ หัวใจต่ออีก โอ้โห ยาว ดอกนี้ยาว เออ ยาว โอ้โห โอ้โห แต่ละดอก มันติดอย่างนี้ เออ ห้าร้อย เออ ห้าร้อยสามสิบ ท่านี้ถ้าไปติดในฟรีนะ บอกให้ เกือบหมื่นนะนะ แต่ในฟรี ในฟรีไม่ติดหรอก อื้อหือ อย่ามาหลอกกันตัวคิวลงมาเลย นั่นแหละ ต้องอย่างนั้น โอ้มันมาสวยจังวะเฮ้ย สวย โอ้ยตัวสีชมพู ชมพู ชมพู โอ้โห ชมพู ชมพู อย่า อย่า อือหือ หลอกให้เยี่ยวเหนียวอีกแล้ว เมื่อกี้ถ้าสีชมพูมา โอ้โห สวยๆ เฮ้ย หัวใจ หัวใจ หัวใจยากจัง ถ้าลุ้นพวกตัวอักษรนี่ยังง่ายกว่านะไปลุ้นพวกเพชรนี่ โอ้โห ดอกนี้ ยี่สิบบาท เออ สวยตัวเค โอ้โห ตัวเค ให้ตายเถอะ สวย สิบ เออ สวย ขอไม่มา ขอก็ไม่มาใช่ไหม ขอไม่มาใช่ไหม คิว เออ เจก็ได้ คิว คิว เออ ได้ต่อ คิว ต่ออีก เค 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 เคปะล่ะ ไม่เคว่ะ ไอ้ส้นตีนเอ้ย ทำไมไม่เคล่ะเพื่อน โห สิบตัวเดียวนะเมื่อกี้ สวย คิว ลงมาคิว หรือพื้นที่เหลือตั้งเยอะ โอ้โห พื้นที่ตั้งเยอะ ไม่ยอมลงมา เคตัวเดียว เฮ้ย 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 เสียงมาวะ เฮ้ย เสียงมาวะ เสียงมาหลอกวะ เสียงมาหลอกอะ บางทีเสียงชอบมาหลอก โอ้ยสวย จ่ายน้อยแต่จ่ายนะ เจ โอ้โหไม่มา อุตส่าห์เปลี่ยนเป็น Y ให้แล้วตัว A โอ้ยสวยสวยตรงนี้ Y คู่แบบนี้ Y คู่แบบนี้ โอ้โหเสียดายถ้าเป็นตัวเขียวนะ แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว ดีกว่าไม่จ่าย จ่ายดีอยู่ มาแบบนี้จ่ายดีอยู่ น่าเล่นต่อ ต่อไป มาหน่อย เจมา สวย ขอเป็นได้ เคมา เออ เขียวก็ได้ ได้ เคต่อ สวยงาม สวยงาม ตัวอะไรก็ได้ต่อไปที เออ สวยงามตัวเค โอ้โห ดอกเมื่อกี้ ถ้าเป็นตัวแพงนะ ถ้าเป็นตัวแพงนะ เออ แค่ติดธรรมดาก็ สุดยอดแล้วเกมนี้ เวลาติด เวลาจะเงียบก็เงียบเนาะ โอ้โห ไม่มา เวลาจะเงียบก็เงียบเลยเนาะ เออ สวย โอ้โห เต็มหน้า สามสิบบาท โอ้โห สีน้ำเงิน โอ้โห มาให้เอาตอนนี้ โอ้โห เคสามตัวติดเลย ถ้าได้เคนะ อือหือ รู้สึกว่าตัวเคนี่จะมีปัญหาบ่อย สิบมาดิ สิบ สิบลดลงมา เออ วายก็ได้ เออ สวย ยังไงต่อ เออ สวย ไงต่อ เงียบต่อไป นึกว่าจะยาวแบบเมื่อกี้ ไอ้ม่วง หินม่วง หินม่วง ไม่มา โอ้ย scatter เริ่มเงียบก็สลับไป โอ้ สวยสวยสวย ต่อไหมล่ะ Q เออนี่ก็ได้ Q A Q A A Q A Q Q A A ไม่มาสักตัวหนึ่งหน่อยตายเถอะ เอาน้อยมันน้อย ผลผลิตจะมาไหมเอาผลผลิตจะมาไหม ผลผลิตจะมาไหม เงียบ A เออ J โอ้ยสวยสวย J J โอ้ยเป็น Y สองตัวสวย เอาดิต่อดิ อือหือ มายากมาเย็นจริงๆนะ scatter อย่าไปหวัง scatter เลยเกมนี้ หวังติดอย่างเงี้ยติดห้องเนี่ย ก็สุดยอดแล้ว สิบ หล่นมาสิบ โอ้โหหล่นมาทำไม scatter เออ J Q โอ้โหสิบ สิบดิ อือหือยากเลย A หล่นลงมา ไม่มาเว้ย สิบหล่นลงมาสิบ ไม่มาเว้ยเขียวมาเว้ย อืม ไอตัวที่อยากให้มานี่ไม่มานะ โอเค เออไม่ต้องมา ลดลงมา ลดลงมาอีกแล้ว จากที่ขึ้นไปเจ็ดร้อย ลดลงมาอีกแล้ว ปัดโถ สิบ เออ เออสวยไหมล่ะ หล่นมาหล่นมาบ่อยจังเลยนะ scatter เนี่ย หล่นมันหล่นมาขัดอ่ะ อ่ะเปลี่ยนไป ได้ข่าวว่าชอบแบบธรรมดาไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนให้แล้วนะ หล่นไหมไม่หล่น เออดีดี อืมเงียบ เบาให้ก็ไม่มา เร็วให้ก็ไม่มา จะหมดแล้วนะ หลอกให้ดีใจอีกแล้วล่ะสิ คิว โอ้โห หลอกให้ดีใจใช่ไหมอ่ะ ดูทรงแล้ว เหมือนจะได้ เออใหม่ เจ โอ้ เริ่มแย่ เริ่มแย่แล้วครับ เอาแล้วครับมันเริ่มแดกกลับแล้วครับ เออมาหน่อยไอ้ม่วง โอ้โหไอ้ม่วงไม่มาตัวเอ เฮ้ยตัวเคต่อสวย สวยต่อไหมต่อดิ ต่อดิเออเอ้ยต่อสวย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 เฮ้ย scatter ตัวเดียว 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 โอ้โหโอ้ยมาว่ะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว สวย โอ้โหกว่าจะเข้าฟรีได้นะ เออ โอ้สาธุ กล้องจุดธูปสามดอกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนโอเคมา เออฟันไว้ก่อนทีนึง ห้าวดีนัก อืมมีตอบโต้ อืมมีตอบโต้ อย่างเงียบสิสองดอกแล้วเออมาหน่อย นี่มันจะจะเป็นสายฟ้าไปโจมตีนะเขาเพิ่มเป็นคูณให้ คิวคิวคิวเออสวย ปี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 เปี้ยงไปดีเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคูณหกไปแล้ว หกสิบมาสิบสิบสิบ โอ้โห ขอแบบดอกหนักๆดอกห้าร้อยเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างเงียบสิ อย่างเงียบดิวะ เออได้วายต่อ ได้ต่อได้ต่อได้ต่ออยู่ เออต่อต่ออยู่ ต่อไม่แพงนะได้ต่อแพงๆนะโอ้ ตัวแพงหล่นมาหน่อยดิ ขอตัวแพงอ่ะ ยังไงยังไง เออเขาอย่างนั้นอ่ะ เจ็ดรอบแล้วนะ เจ็ดรอบแล้วนะ อย่างเงียบดิ เออสวยคิว คิวได้โปรด ม่วงก็ได้หินม่วงเออขอบคุณ ขอบคุณ โอ้โหให้ตายสี่สามรอบ มาหน่อยเออยังได้ไว ยังได้ไวอยู่ เจน่ะเจยาวๆดิโอ้โหไม่ ไม่แพงว่ะ หินเขียวมา โอ้โอ้ยเอ้ยยังได้คิวอยู่ เออยังได้คิวอยู่ มาต่อหน่อยต่อหน่อย โอ้โหอะไรวะ น้อยไป โอ้โหสองร้อยเก้าสิบน้อยไป อีกสองรอบแล้วเนี่ย อีกสองรอบแล้วนะ เออสิบสิบลงมาหน่อย อ้อนวอนแล้วขอร้อง ขอร้องอ้อนวอน please สิบมา เออสิบมา ต่อดิ โอ้โหจะขอหินเขียวก็ไอ้โหสวยๆเลยจะขอหินขาวนี่ก็แม่งลงมายากเลยจะน่าจะไม่มา นั่นไง ขอไอหินขาวนี่ยากเลย เรียบร้อยดอกนี้ ดอกนี้เรียบร้อยเท่าไหร่ดอกนี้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 ครับท่านผู้ชม โอ้โหสัตว์คุณนึกว่าเยอะส้นตีนสิบสิบสิบ สิบ สิบสวย โอ้ยสวย สวยงามสวยงาม ได้ J ต่อนะเรายังได้ J ต่อ เออ J กับ A สวยมันต้องอย่างนี้ มันต้องแบบนี้ครับ นี่แหละครับคุณภาพ มันต้องอย่างนี้นะ เออมันต้องอย่างนี้ นี่แหละคือคุณภาพ มันต้องคุณภาพอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้อง ไอ้จ๋า เสียดายถ้ามันได้ต่อนะ อย่างนี้ก็คุณภาพแล้ว โอเค จบได้ จบฟรีนี้ได้ เลิกได้ ลาก่อน กว่าจะมาแต่ละทีเนาะ โอ้โห พันหนึ่งดอกนี้ super megawin ไป อ่า โอเค อิ่ม อิ่มไป พันห้านะฟรีนี้ ก็เท่ากับว่าได้กำไรมา โอ้ พันกว่าบาท โอเค ได้แล้ว พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็แนะนำนะครับ อย่าโลภ จะดีกว่า ได้แล้วก็พอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ